หนูไปยุ่งกับตู้เสื้อผ้าเขา
อืม
แล้วเจอชุดชั้นในผู้หญิงที่ไม่ใช่ของหนูอะค่ะหนูก็เลยถามเขาตรงๆว่าของใครเขาบอกว่าของหลานซึ่งหลานเขาอะค่ะแค่2 ขวบหลานแต่งตัวแบบนี้เหรอ
โกหกก็ไม่เนียน
ใช่สรุปคือหนูก็กลับบ้านไปกลับมาก็คือเจอผู้หญิงนั่งอยู่ในห้องเขาก็บอกว่านี่ใครหนูก็เลยบอกว่าหนูเป็นเมียเขา
อืม ค่ะ
พี่อะคือใครจนมารู้ตัวว่าท้องอะค่ะได้หลักฐานอีกชิ้นหนึ่งที่ว่าเขาอยู่บ้านผู้หญิงคนนั้น
อืม
หนูก็เลยพูดกับเขาต่อหน้าผู้หญิงเลยว่าเนี่ยหนูท้องอยู่จะเอายังไงแต่คำแรกที่เขาพูดกับหนูคือหนูไม่รู้หรอว่ากูเป็นหมันทีนี้หนูปี๊ดแตกเลยค่ะหนูแบบพูดใส่หน้าเขาว่าถ้าบอกไม่ใช่ลูกใช่ไหมหนูให้ตรวจ
อืม
DNA ได้เลยหนูท้าพิสูจน์เลยเขาก็ปัดความรับผิดชอบจนหนูเอาเรื่องขึ้นศาลนะคะ
ทุกวันศุกร์ 4 ทุ่มครึ่งทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34